ครับผมมื้อนี้ก็มีเครื่องพ่นยาเนาะครับเนาะ เอามาแก้ไขอาการสตาร์ทบ่ติดเนาะครับเนาะ ก็จะได้มาทำการ ล้างคาบูกันเนาะครับเนาะ ถอดกรองอากาศครับผม แจ L สี่มิลครับ ถอดน็อตสองตัวซ้ายขวานะครับเนาะ ถอดกรองอากาศครับผม ถังน้ำมันนะครับเนาะ มาเลยครับผม มัดเครื่องมือออกครับผม ถอดสายเร่งครับผม จะมาทำการล้างนะครับเนาะ ถอดเครื่องมือนะครับเนาะน็อตสี่ตัว เบิ่งผ้าปั๊มล้างคาบูเนาะครับเนาะ อาการสตาร์ทบ่ติดนะครับเนาะ ครับผม ถอดแยกน้ำมันครับผม ถอดผ้าปั๊มครับผม ก็ปั๊มขาดด้วยครับเนาะ และผ้า เปลี่ยนฝาปั๊มนะครับเนาะ หนึ่งสี่ขาดครับ อีกอย่างก็มีบวมเลยครับนี่ฝาปั๊ม แข็งโตแล้วบวมเปลี่ยนใหม่แล้วครับเนาะ จะใส่ลมเป่ารูน้ำมันต่างๆนะครับเนาะ เป่าตามรูต่างๆนะครับเนาะ เดี๋ยวผมทำความสะอาดก่อนครับผม ครับผม ถอดน็อตสองตัวนะครับเนาะตัวนี้ครับ ครับผม ถอดออก <coughs> ก็จะเป็นรูปทรงแนวนี้นะครับเนาะ ทำความสะอาดน้ำมันล้างนะครับเนาะ ลมเป่าเข้าไปในรูนะครับเนาะรู เข็มนะครับเนาะนี่ ครับผม เดี๋ยวผมทำการเอาลมเป่าแล้วทำความสะอาดก่อนนะครับเนาะ ทำความสะอาดเสร็จแล้ว ก็ตามเดิมนะครับเนาะ ใส่เข้าไปตามขั้นตอนนะครับเนาะ ตามขั้นตอนที่ถอดออกนะครับเนาะ คงจะจำได้นะครับเนาะ ได้ถอดรุ่นนี่ใส่ก่อนนะครับเนาะ จะไม่ได้หลง กดลูกเลี้ยงมึงครับ ลื่นบ่ค้างเนาะครับเนาะ <coughs> ใส่ฝาปั๊มครับผมใส่ให้ถูกทาง ตามรูปประเก็นเนาะครับเนาะ จะมีรูปบอกอยู่ครับ ใส่บ่ยากครับผม ครับผม ใส่ตัวนี้ครับบัดทีนี้ ใส่เข้าไปแล้วครับ ปั๊บแล้วเขาล็อกครับ ปั๊มผมก็ได้ทำการซื้อมาแล้วนะครับเนาะ ปั๊ม ได้เปลี่ยนฝาปั๊มของใหม่ครับ ของใหม่จะบ่บิดบ่เบี้ยวบ่แข็งนะครับเนาะจะนิ่มๆนะครับเนาะ จะต่างจากของเก่านะครับเนาะ ใส่ฝาครอบยางครับตัวนี้ ผมก็ได้ทำการเป่าลมแล้วให้เป่าทางนี้แล้วครับลม ใส่เข้าไปตามเดิมนะครับเนาะ ใส่ยางแยกครับผม ใส่ถึงทางครับผม ใส่น็อตสี่โตครับผม ผันฟังตรงกันข้ามครับผมผันน็อต ถึงถึงมือนะครับเนาะ สายคันเร่งครับผม <coughs> เร่งเบิ่งเนาะครับเนาะบ่ค้างบ่หยังเนาะครับเนาะ คือว่าใส่ได้เนาะครับเนาะก็บ่ค้างบ่หยัง กรอบเนาะครับเนาะ กรอบไปเลยครับ กรอบ ฝาครอบนะครับ แจ แอล ซีมินครับผม ขันพอตึงๆมือครับผม ตึงๆมือครับช่างยนต์เล็กครับผมอย่าไปขัน มือหนักครับ เดี๋ยวน็อตขาดครับผม ทำการเร่งมือครับอ่าบ่ค้างนะครับเนาะ ถ้าค้างก็ต้องเอาน้ำมันหยอดนะครับเนาะ ก็สิใส่ถังน้ำมันเนาะครับเนาะ ใส่ถังน้ำมันใส่สายสองเส้นเนาะครับเนาะ ครับผมก็ได้ทำการใส่ถังน้ำมันไปแล้วนะครับเนาะ มันล็อก
ไปอยู่ข่อยเดี๋ยว
เสียบสายน้ำมันแล้วนะครับเนาะ
เดี๋ยวจะถามมันเน็ตขาดต้นไปนี่เอาขึ้นไปเสียก่อนเดี๋ยว
ตัวนี้เป็นสายดูดนะครับเนาะ
เบิดสิวะ
ตัวนี้เป็นสายน้ำมัน
กูนำไปอีกสิเมาเบิด
สายดูดครับตัวนี้
มีผลมาหาทิพโตลอยนึง
ตัวในเป็นสายน้ำมันนะครับเนาะ ทำการแยกน้ำมันครับผม
ไปอันนั้นแล้วไปมันสังฆทาน
แยกน้ำมันกดไปเลยครับผม
เอาขัวมาให้กินแซ่บ
ก็จะเต็มหลอดนะครับเนาะ ปรากฏว่าแยกน้ำมันแตกด้วยครับเนาะเพราะผมแยกไปแยกไป แยกน้ำมันแตกแล้วผมเปลี่ยนแยกน้ำมันก่อนนะครับเนาะ ครับมาแล้วครับแยกน้ำมัน มีขายตามท้องตลาดนะครับเนาะแยกน้ำมัน มีอะไรแยกขายต่างหากนะครับเนาะ เดี๋ยวผมทำการประกอบก่อน ครับหลังจากที่ประกอบข้าวบูเสร็จแล้วนะครับเนาะ เปลี่ยนยางแยกแล้วนะครับเนาะข้างล่าง ทำการแยกครับแยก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 ไปเลยครับจนกว่าจะเต็มหลอดนะครับเนาะ ก็จะเต็มหลอดนี่นะครับเนาะ เปิดโชคครับผม ลองสตาร์ทดูครับผม เอาโชคลงครับผม
กูใส่ยาให้มึงสินอนเตียงหยัง
ตั้งเดินเบานะครับเนาะ
มึงคัน
หมุนเขาครับผม น็อตตัวบนครับผม
นี่แหละมันคันมึงเอ้ยนอนเตียง
ตามลงอีกเทื่อครับ ถ้ายังต่ำอยู่ก็ให้หมุนเขาอีกนะครับเนาะ นี่หมุนดึงเขาอีก ปรากฏว่าใส่ได้เนาะครับเนาะ อาการนี้เนาะครับเนาะ เกิดจากผ้าปั๊มเนาะครับเนาะ ผ้าปั๊มตัวนี้ แข็งเนาะครับเนาะ ทำการเปลี่ยนผ้าปั๊มล้างคาบูใหม่เนาะครับเนาะ ก็ใส่ได้สตาร์ทติดเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้เนาะครับ ก็ใส่กรองใส่หยังเข้าไปคือเก่าตามเดิมเนาะครับเนาะ เครื่องก็ใช้งานได้ตามปกติเนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะมีคลิปต่อๆไปนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ